ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม GTA San Andreas กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น mod รถกันให้ดูอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเจ้า mod รถวันนี้นะครับก็จะออกแนวแว้นๆนิดนึงนะครับ mod รถในวันนี้ก็คือเจ้า Honda MSX นั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ MSX ธรรมดานะครับแต่เป็น MSX ที่วางเครื่อง Sonic นะครับผมนี่ดูตรงเครื่องนะครับนี่เป็นเครื่อง Sonic นี่ครับผมไม่ใช่เครื่อง MSX นะครับผมนี่ นะครับเครื่อง Sonic เลยนะครับแล้วก็ล้อเป็นล้อซี่ขอบ17นะครับทรงแว้นเลยทีเดียวนะครับล้อหลังไม่มีเบรกหลังนะครับผมสไตล์สนามเลยทีเดียวนะครับผมท่อก็น่าจะเป็นท่อสูตรหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับรู้สึกว่าคนทำ mod จะไม่ลงสีตรงส่วนปลายท่อมานะมันก็เลยขาวๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าก็ขาวๆเหมือนกันนะคนทำ mod น่าจะไม่ลงสีมานะสำหรับส่วนของตัวไฟหน้านะครับแล้วก็ส่วนของลายรถก็ทำมาค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะแต่รู้สึกจะแตกไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสนะครับผมของแต่งเดี๋ยวจบ map แล้วนะครับ มีเบาะนะครับเบาะแต่งนะครับผมแล้วก็ชุดบนนะครับของแต่งเต็มไปหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับเจ้า MSX เครื่อง Sonic นะครับผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือ MSX เครื่อง Sonic หรือว่าเป็น Sonic แปลงเป็น MSX นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะเรียกว่า Honda MSX เครื่อง Sonic แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันอาจจะเป็น Sonic แปลงเป็น MSX ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันให้ดูเลยนะครับ คราวนี้ผมก็ไปหาเสียง Sonic มาใส่ด้วยนะครับเสียงค่อนข้างจะลั่นเลยทีเดียวนะครับดูฟังเสียงเดินเบาก็แบบโหดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยครับเสียงเร่งเครื่อง ดุเลยทีเดียวนะครับผม นะครับมาฟังเสียงเครื่องเวลาขับกันบ้าง โคตรลั่นนะครับโคตรลั่น ประมาณนี้นะประมาณนี้โอ้เบรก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  โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบทางตรงกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้า mod ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการ ทำ handling ขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็น handling ที่ผมทำขึ้นเองนะสำหรับ mod รถคันนี้นะครับก็ความเร็วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอขึ้นถนนก่อน ความเร็วน่าจะอยู่ที่ประมาณ160โดยประมาณนะครับไม่เร็วมากนะผมเพิ่มความเร็วมาแค่นิดหน่อยนะครับจาก handling เดิมๆของเกมนะครับเพื่อให้มันสมจริงนะครับผม MSX อย่างนี้ถ้าขับวิ่งถึง200ก็อาจจะดูแปลกๆนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงผมก็เลยแบบปรับเพิ่มมาแค่นิดหน่อยนะครับวิ่งได้ประมาณ160เท่านั้นนะครับผม เพื่อความสมจริงนะจะได้ไม่แรงเกินนะครับผมโอเค มา เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความเร็วดูนะครับผมเปิดยางก่อน โอเคโอเค โอเคครับผมมา3 2 1ไป ตอนนี้130ไปแล้วครับ140 150แล้วครับผม เริ่มขึ้นช้าแล้ว 160ไปแล้วครับผมยังขึ้นต่อนะครับช้าๆ164ยังไง165 166ครับผม166ขึ้นต่อไหม167ครับ โอเค รู้สึกจะไม่ขึ้นแล้วนะครับน่าจะค้างแล้วล่ะที่167นะครับ โอเคผ่อนเลยนะครับเสียงไม่ค่อนข้างดังนะครับ หนวกหูนี่ครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันความเร็ว top speed อยู่ที่167นะครับผมอัตราเร่งก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่พอสมควรนะสำหรับ handling ที่ผมทำขึ้นมานะครับผม เนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าความเร็ว top speed อยู่ที่167กันแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราลองไปทดสอบด้วยการ รอไปแข่งเหมือนเดิมนะตามสไตล์เรานะครับผมโอเคไป ชิปโอเค รอ map โหลดนิดนึงโอเคมาละนะครับไป โอเค ชิป เดี๋ยวไปลองแข่งสักสนามหนึ่งก่อนนะครับผมมาสนามไหนดี เอาเป็นสนามนี้เลยทางตรงนะครับผมแต่ว่ารู้สึกสนามนี้จะมีเนินขึ้นสูงต่ำด้วยนะครับ ไม่ทางตรงธรรมดานะครับโอเคเรากดเข้าไปนะครับเอาเป็นรถ MSX เหมือนเราเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็แข่งกันสัก12คัน ไป มา โอ้เสียงลั่นกันมากนะครับ แต่ละคัน โอ้โหเสียงโคตรลั่นเบิ้ลกัน โอ้มันเกิน โคตรลั่นนะครับโคตรลั่นโหหูชิบหาย โอ้แกงแวนครับผมแกงแวน เอเวนโอ้โหล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งคัน ไปครับไปครับไปครับ โอ้ยโดนเบียดโดนเบียดชิบหายโดนเบียด ไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้โหเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเมื่อกี้โดนเบียด จบเลย โอเคครับผมได้ที่9เองเนี่ยครับผม เมื่อกี้โดนเบียดนะเสียหลักเนี่ยครับผม เข้าเส้นชัยเป็นที่9นะไม่ชนะไม่เป็นไรเนี่ยครับผม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูสนามแบบ ปั่นๆกันดูบ้างนะสนามทางออฟโรดกันบ้างนะ dirt track นะครับเอาเป็น รถเหมือนเราแล้วกันนะครับผมแข่งกันสัก12คันเหมือนเดิมนะน่าจะป่วนน่าดู โอ้โห จะรอดไหม ลองมาดูกันนะครับ โอ้โหฝุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่น โว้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  โว้โว้โว้โอ้โห เฮ้ยอยู่ที่2แล้วว่ะเอ้ย พุ่งเข้ากำแพงมาได้ไงเนี่ยกู ตกมาที่8 <laughs> โอเคโอเคโอเคขึ้นที่5แล้วขึ้นที่5แล้ว โอเคครับผมโว้ทางโค้ง ไปครับไปครับไปครับ ขับยากมากขับยากมากบอกเลย โอ้ทางโค้ง โอ้ที่4ไหมที่4ไหมโอ้ยโหถูกกำแพง ความเร็วตกครับผม โอ้ยตกมาอยู่ที่6แล้ว สนามเสียงดังมากครับผม MSX มาลุยทางดิน ไม่ใช่ทางเลยโอ้ยพังพังพัง มีใครตามมาไหมเนี่ยไม่มีเนาะอยู่ที่6ครับผมตอนนี้ โอเค โอเคครับผม บอทค่อนข้างเก่งนะสนามนี้ บอทสนามนี้เก่งมากนะครับผม ชนะได้นี่คือแบบโคตรเก่งอ่ะบอกเลยสนามเนี้ยนี่ครับ โอเคครับผมไปครับไปครับ โอ้ปัดปัดปัด โอเคโอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ถูกกำแพง โอ้เบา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 โค้งโค้ง ทางโค้งนี่เราเปิดเต็มไม่ได้นะครับเดี๋ยวหลุดโค้ง เดี๋ยวมาถูกับกำแพงเนี่ยครับโอเค เลี้ยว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  ไปครับไปครับไปครับ ตามคนอื่นเขาไม่ทันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทันไหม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  อยู่ที่5แล้วอยู่ที่5แล้ว โอ้โหฝุ่นคันหน้านี้ เข้าเต็มหน้าเลยครับฝุ่นโอ้โห สมก็เป็นทางดิน ตามคันหน้าไม่ทันเลยว่ะ โอเคครับผม เฮ้ยยังไงยังไงยังไง ทางโค้งด้วยไม่กล้าเปิดเต็มโอเคที่3ครับผม โอ้ยอุ้ยอุ้ยมาโดนเบียดโดนเบียด เอา บัก ล้อบัก อ้าวจบแล้วนี่ครับ <laughs> ล้อบักติดกำแพง โอ้อยู่ที่11แล้วว่า จบแล้วนะครับล้อบักติดกำแพง ออกไม่ได้โอเคเราโหลด save ใหม่เลยแล้วกันนี่ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทางดินนี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ลองมาทดสอบสนามอื่นดูบ้างนะครับผมก็ เอาเป็นสนามแบบว่าขับง่ายๆชิวๆแล้วกันนี่ครับโอเคเรา warp กลับมาใหม่นะครับ เรียกรถมาใหม่นะครับ โอเค มาลองสนามแบบชิวๆบ้างบอทง่ายๆบ้างนะครับผมแข่งแบบ race tournament นะครับบอทจะง่ายๆนะครับ เอาแบบชิวๆกันบ้างนะครับผมสนามไหนดี เอาแบบไม่ยาวมากดูก่อนนะครับ สนามนี้ไม่แบบคดเคี้ยวดีน่าจะปั่นน่าดูนะครับลองดูนี่ครับผมอ้าวกดผิด <laughs> ขอโทษที่กดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคมาละ นะครับ เอาสนามเมื่อกี้ อันไหนวะ อันนี้นี่ครับอันนี้ดิอันนี้ นี่ครับแล้วก็แข่งกัน รถเหมือนกันนะครับ12คันเหมือนเดิมนะครับไป มา ลองดูดิว่าจะปั่นขนาดไหนเนี่ยครับ เสียงลั่นเหมือนเดิม โอ้โหโหนหูชิบหาย โอ้โหเข้าซอยเข้าซอยระวังชนถังขยะ เลี้ยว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 ขวาเลี้ยวขวา ไปครับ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  ไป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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้คันแรกนี่ตามไม่ทันเลยว่ะ ตามคันแรกไม่ทันว่ะ โว้ โอ้คันแรกโคตรเก่งนะผู้หญิงขับ โอ้โหเก่งเกิน โอ้เลี้ยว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 แซงแล้วแซงแล้ว โอเคตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งแล้วเฮ้ยโดนแซงกลับโดนแซงคืนชิบหาย เลยชิบหายเลยโค้ง อยู่ที่สี่ที่ห้า ไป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 ตามทันอยู่ตามทันอยู่ตามทันอยู่ ไปครับไปครับขึ้นมาที่สามแล้ว ชื่อ ไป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  ตอนนี้อยู่ที่สี่ครับ คันอื่นมันแรงกันจังวะ ว้าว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 ชนชนชน ไปครับไปครับไปครับ โอ้เข้าที่3ครับผม ไม่เป็นไรไม่ได้ที่1ไม่เป็นไรนี่ครับผม โอเคได้ประมาณที่3ก็โอเคละนะครับ โอเคจบแล้วนะครับกับการทดลองแข่งดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า mod MSX เครื่อง Sonic เนี่ยครับผมถ้าใครชอบก็ลิงก์โหลด mod อยู่ด้านล่างเลยทั้งตัว mod ตัว handing ที่ผมทำขึ้นเองที่เอามาใช้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็ตัวเสียงรถนะครับผมทั้ง3อย่างอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปหมดเลยนะครับผมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า